แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ สองพันยี่สิบห้า Toyota Camry สี่คูณสี่ ภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คำครบทุกจุดที่คุณระบุ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับซีดานสุดพรีเมียมที่กลับมาพร้อมความเร้าใจยิ่งกว่าเดิม นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Camry สี่คูณสี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับโฉมทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยอย่างครบครัน เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับรถซีดานให้เทียบเท่ากับรถหรูระดับพรีเมียมเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Toyota Camry ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายที่คมชัด กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต ตกแต่งด้วยลายโครเมียมแบบพรีเมียม เสริมความหรูหราด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัยและดูแพงมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมแถบโครเมียมเชื่อมต่อกัน เพิ่มความกว้างของมุมมองด้านหลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่ดูสปอร์ตและแข็งแรงตอบโจทย์รถขับเคลื่อน สี่ ล้ออย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังมีชุดแต่งสปอร์ตสำหรับรุ่นท็อปที่ทำให้ Camry ดูโดดเด่นบนท้องถนนในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดพร้อมความหรูหราในทุกสัมผัส แผงคอนโซลหน้าดีไซน์แบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบพรีเมียม ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นที่เบาะคู่หน้า ระบบไฟ ambient light ปรับได้หลายสีสร้างบรรยากาศสุดหรูในห้องโดยสาร ส่วนพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังและพอร์ต ยู เอส บี-C ที่เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น หลังคากระจกซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติสร้างความโปร่งโล่งได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านสมรรถนะ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force แบบ สี่ สูบให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift แปด สปีดส่งกำลังได้นุ่มนวลและแม่นยำตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นคงในการขับขี่ในทุกสภาพถนน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนตกหรือถนนลื่น ถือว่าให้สมรรถนะที่ทั้งแรงและมั่นใจในทุกสถานการณ์ แถมยังประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดนี้ เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่า Toyota ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Camry รุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มาแบบครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาและเตือนขณะถอยหลัง ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องจอดหรือขับในพื้นที่แคบแคบถุงลมนิรภัยจัดมาให้รอบคันรวม เก้า จุดพร้อมโครงสร้างตัวถัง จี โอ เอ ที่แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า แตกต่างและโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาดก็คือการรวมความหรูหราเข้ากับความสปอร์ตในรถซีดานอย่างลงตัว และที่สำคัญคือการเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อที่หาได้ยากในรถระดับ D-Segment ซึ่งเหมาะกับสภาพถนนเมืองไทยที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีคุณภาพการประกอบระดับสูงจากโรงงานมาตรฐานญี่ปุ่น และความน่าเชื่อถือของแบรนด์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายไม่แพงและมูลค่าขายต่อดีเยี่ยม นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนที่ถูกปรับเซตใหม่ยังให้ความนุ่มนวลแต่เกาะถนนได้อย่างมั่นใจ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองหรือเดินทางไกลเป็นไปอย่างสบายใจตลอดทาง สำหรับราคาของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า สี่คูณสี่ คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีหรือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกเส้นทาง สรุปแล้ว Toyota Camry สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกลางที่ครบครันทั้งความหรูหรา ความปลอดภัยสมรรถนะและระบบขับเคลื่อนที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกล Camry รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณเป็นคนที่ต้องการรถซีดานที่เหนือกว่า Camry สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายและแฮชแท็กด้วยผมสามารถจัดให้ในขั้นตอนถัดไปครับ